สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับผม Super Gamer กับช่อง Solar Ball Thailand ดาวเคราะห์ดวงแรกตอนที่1 2 3ตกใจสิผม react Solar Ball 6ตอนในวันเดียว ไม่ได้ react 6ตอนในวันเดียวนะ ไอคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้คือของเมื่อวานนะ แต่แบบ มันแบตมันหมดก่อนได้ตัดไง ผมก็เลยต้องมาลงตอนเย็นวันนี้ แล้วทำไมถึงต้องเป็นตอนเย็นวันนี้ก็สาเหตุอยู่ในคลิปไอ้นั่นละ คลิปตกออก้าใน map Fisch อะไปดูกันได้นะ โอเค ไม่พูดท่านทำเพลงครับ ไปลุยกันเลย ข้ามความเดิมตอนที่แล้วไป
วาด ให้ครอบครัวของเขาฟังเรื่องที่ดาวพฤหัสทำลายดาวเคราะห์หิน และก็เป็นยุคใหม่ของดาวเคราะห์หินหลังจากนี้
อันนี้คือต่อจากไอตอนนั้นเลยเหรอที่ดาวพฤหัสทำลายดาวเคราะห์หิน
นี่ลูกเจอกล้องดูดาวของพ่อเหรอ
น่าเป็นตอนบิ๊กแบงนะ ซึ่งผม
ลูกมองอะไรอยู่นะเจ้าดาวอังคาร
ยังไม่ได้ดู เดี๋ยวนี่มันเหตุการณ์ในอดีต
ขวามือเราเป็นดวงจันทร์สวยเลย อาจจะดูเล็กหน่อยก็เพราะว่าดาวมันอยู่ไกลเรามาก
อันนี้หนุ่มนักบินใช่ไหม
ดาวอังคารเหมือนโลกเรา
ตอนนี้เขายังไม่ได้เป็นนักบินอวกาศเหรอ
และเป็นดาวเคราะห์หิน เช่นเดียวกับดาวศุกร์ ดาวพุธ และดาวเคราะห์อีกหลายดวงที่อยู่ในระบบสุริยะในอดีต ว่าแล้วก็ลูกคงพร้อมกับที่มาของระบบสุริยะแล้ว
ลูกนี่ผมไม่เคยเห็นพูดเลยนะ
ในปีที่ 4.5 พันล้านปีก่อน
โอเค
ในตอนที่ระบบสุริยะยังมีดาวเคราะห์หินกระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมดราวกับความว่างเปล่า นั่นก็มาจากฝีมือของดาวพฤหัส ดาวที่เปลี่ยนวงโคจรของตนและเป็นต้นเหตุของการทำลายล้างของระบบสุริยะ
ก็แค่ใครยังจำตอนดาวเคราะห์เอ็กได้เอ้ยเนปจูน
นี่ หวัดดี
โอ้ <laughs> ว่าไงเพื่อน
ดาวพฤหัสยังสีนี่อยู่เลย
ฉันเหมือนเคยเห็นนายที่ไหนเลย
ยูเรนัส
เหมือนกัน ฉันเนปจูน
อ๋อใช่ เขาชื่อเนปจูน
เพิ่งเกิดใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เอาหน้าบอกชื่อไปเลยสิ
ฉันไม่เอาอ่ะ
เขาชื่อยูเรนัส
ตอน นั้นผมไม่เห็นนะ
เฮ้ย มารยาท
ฮิมาลายา
ยูเรนัสจริงๆนะพี่ใหญ่
โอ้
ยูเรนัสหน้ายูเรนัสดูหงุดหงิดมาก
ขอโทษด้วยเพื่อนนะ
นี่หยุดพูดเรื่องนี้เถอะ
เฮ้ยนายคือดาวเคราะห์ที่แก่สุดใช่ไหม
เนปจูนแบบชิลมาก
ใช่
ตอนนี้สติดีอยู่เนปจูน
ฉันชื่อดาวพฤหัส และที่อยู่ตรงนั้นชื่อดาวเสาร์ว่าไง
ดาวเสาร์ไม่มีวงแหวนด้วย
อะ ไงเพื่อน
ยูเรนัสก็ไม่มีแต่ยูเรนัสเขาเอียง
ยินดีที่รู้จักดาวเสาร์
งั้น
ตั้งแต่แรกนะ
มีแค่พวกเรางั้นเหรอ ดาวเคราะห์สี่ดวงในระบบสุริยะ
งั้นพวกนายก็ไม่ได้
ไหน
มีดาวอีกเหรอเพื่อน
อ๋อดาวเคราะห์เอ็กซ์ ดึง หลุดแถบไคเปอร์
เป็นดาวเคราะห์หินน่ะ
แปลว่าตอนดาวเคราะห์เอ็กซ์โดนดีดออกเนปจูนกับยูเรนัสก็ยังไม่เกิดใช่ไหม
หมายถึงพวกเขากำลังก่อตัวและสักวันพวกเขาก็จะเป็นดาวเคราะห์แบบพวกเรา
โอ้โหดึงออกมาเลย
พวกอย่าเข้าไปใกล้พวกเขานะ
นี่ล้อเล่นอยู่เหรอ พวกเขาจะเหมือนเราได้ยังไง
ใช่ เขาตัวเล็กมากเลยอะ
เล็กเล็กมาก
ก็ตราบที่เขาเป็นวัตถุอวกาศไม่ใช่ดวงดาวและหมุนรอบดาวเหมือนเรา พวกเขาก็ยังเป็นดาวเคราะห์
ว้า
ว้าว
ว
จากข้อมูลนี้ความหมายที่แท้จริงของดาวเคราะห์มันเริ่มมาเปลี่ยนตอนปี 2006 และนิยามอีกเยอะเลยลูกน้อย
เดี๋ยวคนพากย์เสียงดาวพฤหัสกับหนุ่มนักบินนี่คนเดียวกันใช่ไหม
ว่าไงเจ้าตัวน้อย นายจะต้องไม่เป็นอะไร ฉันและเพื่อนจะคอยดูแลอย่างดี
พูดไม่ทันขาดคำ หน้าหายไปเลย
ไม่ไม่ไม่
โอ้โหดวงอาทิตย์โกรธ
โธ่
จัด
เป็นแบบนี้อีกแล้ว
ดวงอาทิตย์ได้ดูแบบนี้ซ้ำกี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้ เข้าที่หน้าจังๆเลย
จักรวาลนี้บางทีมันก็โหดร้ายแบบนี้นะ
เกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆ
เราเพิ่งจะได้เห็นดาวเคราะห์หินถูกทำลายจากดาวเคราะห์น้อยกับตา
ดาวเสาร์มี ฝุ่นอยู่ที่แก้มด้วย
ดูไม่ได้เลยฮะ
เนปจูนกับยูเรนัสนี่ยังแก้มแดงอยู่เลย
ใช่ หวังว่าพวกเขาจะหาวิธีรับมือดาวเคราะห์น้อยได้นะ เดี๋ยวจากดาวเคราะห์หินจะกลายเป็นหินก้อนน้อยแทน
ทำไมดาวพฤหัสไม่ได้ใช้
หดหู่จังเลยอ่ะ
อันนี้ดึงเหรอ
ไม่รู้สิเพื่อน
เอาชิเปกแล้วชิเปกแล้ว โอเค
ว้าว นั่นอะไรอะ
พวกนายช่วยกลับไปวงโคจรตัวเองได้ไหมและอยู่นิ่งๆเลย
น่าเบื่อชะมัดมาเร็วฉันอยากให้นายเห็นดาวเคราะห์หินที่ฉันเก็บยูเรนัส
น่าเบื่อ
หยุดเรียกชื่อฉันได้แล้ว เนปจูน
โอ้ดาวพฤหัสอ๋อตั้งแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสก็คุมแถบไคเปอร์เอ้ยคุมแถบดาวเคราะห์น้อย
ดูหน่อยสิ <laughs> อันนี้ก็ดูเหมือนเนบูล่าส่วนอันนี้ก็เหมือนกาแล็กซี่อันนี้ก็ดูเหมือน
เนบิวล่า มันเหมือนกี่โมง
นี่เพื่อน เราไม่อยู่ไกลจากดาวดวงอื่นไปเหรอ
ก็ใช่ และอยู่กระจุกแบบนั้นมันเชย
เนปจูนเรื่องวงโคจรตรงนี้
ฉันชอบที่อยู่ใกล้แถบไคเปอร์ มันน่าสนุกออกที่จะได้ค้นพบนะ
แต่ดาวเสาร์บอกให้เราอยู่ในวงโคจรตัวเองแล้ว นายมั่นใจเหรอว่าจะวนอยู่ไกลจากดาวดวงอื่นนะ
ฉันไหวชิว
แล้วเป็นไงล่ะปัจจุบัน
อีกอย่าง ฉันมีนาย
สติ
ใช่ไหม
ใช่ฉันพยายามจะ
เออ
หาจุดของตัวเอง โอเค
เออโอ้ เออโอเค ได้สิ เจอกันเพื่อน
เจอกันเพื่อน
เนปจูนเป็นไรอ่ะ ดาวพฤหัสคุมแถบ
เฮ้ย นายไหวไหม
ไหวอยู่ แค่ต้องใช้แรงโน้มถ่วงฉันทำให้เขาปลอดภัย
ฟังนะ ฉันรู้ว่านายรู้สึกผิดที่
ที่อะไร ที่ฉันทำลายล้างพวกดาวเคราะห์แบบนั้นเหรอ
ดาวเคราะห์หินแต่ละดวง
นั่นมันเป็นอุบัติเหตุดาวพฤหัส
เหลือกี่ดวงแล้วเนี่ย
เออ และ จนกว่าฉันจะได้เห็นดาวเคราะห์หินรุ่นใหม่ ฉันจะไม่หยุดหรอก
ทำไมไอ้ดาวเคราะห์หินดวงนี้มันโผล่มาหลายรอบจังวะ เห็นตั้งหน้าตามันไม่เหมือนดวงอื่นนะ เห็นตั้งแต่ตอนที่ดาวพฤหัสผลักมันออกไปละ
ดาวพฤหัสกลายเป็นดาวแม่แรงยักษ์ เขาทำให้แถบไคเปอร์รวมตัวคั่นระหว่างวงโคจรเขาและวงโคจรของดาวอังคาร เพื่อระวังดาวเคราะห์ที่กำลังก่อตัวในแถบไคเปอร์ ทำให้ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ว่างเปล่า แต่ยกเว้นไว้หนึ่งดาว
เฮ้ยดาวอะไรเนี่ย
เออว่าไง
ฮะอย่าบอกว่าเซเลส
ฉันเซเรส
โอ้ยจริงด้วย
มีวัตถุอวกาศดวงอื่นในแถบดาวเคราะห์น้อยไหม
ไม่น่ามี ทำไมไม่ออกไปล่ะเซเลส
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
กาลเวลาได้ล่วงเลยไปล้านปี เมื่อการโคจรได้คงที่
เซเลสตอนนี้สติดีอยู่เลย
แถบดาวเคราะห์น้อยก็คงตัวเสถียรขึ้น เพราะดาวพฤหัสทำให้มีดาวเคราะห์หินเกิดใหม่ได้ โดยไม่มีดาวเคราะห์น้อยชนใส่
5 ดวง
หรือว่ามีน้อยลงกว่าเดิม
แต่ปัจจุบันมี 4นี่
เนปจูนก็คอยสำรวจพื้นที่ของแถบไคเปอร์ แต่มันก็มีแค่วัตถุแตกพังกระจายอยู่ รวมถึงวัตถุอวกาศด้วย
อ๋ออย่าบอกว่า TR
หลังจากที่ได้เกิดหายนะที่ไม่ควรมีของระบบสุริยะที่มันเริ่มคงที่มากขึ้นเรื่อยๆ
5 ดวง โอ้ดาวพฤหัสยัง
และไม่นาน สิ่งสวยงามก็ได้เกิดขึ้น
คุณ ได้ยินฉันไหม
ดาวอังคารเสียงจำเสียงได้
หวัดดี คุณ
นั่น ใครนะ ใครพูดอยู่อะ
ฉันเองฉันอยู่ตรงนี้
ดาว อังคารใช่ไหม
เห็นฉันไหมเนี่ย
ดาวอังคารในอดีต
เดี๋ยว นายคือ ดาวเคราะห์หินเหรอ
ดาวเคราะห์อะไรนะ
ดาวเสาร์
เอ้ผมเหมือนเห็น
ดาวเสาร์มาเลยเร็วอะไร
ดาวเคราะห์หินที่มีวงแหวนที่เป็นสกินดาวอังคารอยู่นะตอนแรก
เดี๋ยวก่อน
โอ้โอ้โอ้
<laughs> ลูน่า
นั่นใครนะ ฉันไม่ชอบเลยอ่ะฉันจะไม่อยากจะ
นี่ไม่อย่ากังวลเลย เราคือเพื่อนกัน
เพื่อนเหรอ แจ๋ว
โอ้ยดาวอังคาร
ดาวพฤหัสมัน
เป็นมิตร
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วดาวเสาร์สำเร็จสักที
ในที่สุดก็สำเร็จสัก
โอ้โหโคตรดีใจ
สำเร็จแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสำเร็จแล้ว
โอ้ย
ใช่สำเร็จแล้วพวกสำเร็จแล้ว
โอ้ดาวเคราะห์หิน
ยาวสำเร็จจริงๆด้วยสำเร็จจริงด้วยสำเร็จจริงด้วยไปได้สวยไปได้สวยเลยสวยมากๆเลยผ่านเลย
โอ้ยสำเร็จกับเขาด้วยดาวอังคาร ผ่านเลย
นี่คือยุคที่ดาวเคราะห์หินได้เริ่มต้นขึ้น
โคจร
ด้วยเหตุนี้ โชคชะตาของระบบสุริยะก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาล
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร
โอเค ได้ดาวดวงอื่น โอเคตอนต่อไปครับ โอเคมา8 นาที ดาวเคราะห์ดวงแรกตอนที่2ข้ามความเดิมตอนที่แล้วไปเหมือนเดิม นะ
ถึงดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ
ตอนเนปจูนนะ
นี่คือข้อความจากดวงอาทิตย์ที่อยากจะแนะนำดาวเคราะห์หิน ที่ก่อร่างอย่างสมบูรณ์
ดวงอาทิตย์เหมือนตาเขาใหญ่ขึ้นเหมือนกว่าเดิมปะ
ตอนนี้ งั้นพวกนายช่วยแนะนำตัวเองกันหน่อย
หรือผมคิดไปเองวะ
ไงเพื่อนเพื่อนชื่อของฉันคือดาวพุธ
ดาวพุธ
ชื่อของฉันคือวีนัส
ดาวศุกร์
สวัสดีวัตถุอวกาศในระบบสุริยะทุกท่าน
โอ้ TR ใช่ไหมเนี่ย
ฉันมีชื่อว่าทีอา
โอ้โหแล้ว เปิดมาซะยิ่งใหญ่เลย
ฉันยินดีมาก ๆ ที่จะได้รู้จักทุกดาว
โอ้โหเดี๋ยว TR เล่นใหญ่ไปแล้วเขาให้ได้รับเข็มชื่อ
เป็นดาวเคราะห์หิน ดาวเคราะห์แก๊ส หรือจะเป็นดาวดวงยักษ์ <laughs> แล้วสิ่งที่ฉันชอบทำเป็นงานอดิเรกก็
นาน ไม่งานอดิเรก
เธอฟังทางนี้ก่อนฉันโลกจะเรียกว่าโปโรก็ได้
เอาขัดจังหวะ
ขอโทษนะ ฉันยังพูดไม่จบ
อันนี้โลกเหรอ
ไม่เธอจบแล้วดวงอาทิตย์ให้แนะนำแค่ชื่อไม่ใช่เล่าเรื่องของตัวเอง
เอาเปิดมาก็ไม่สนิทกันเลย
ฉันยังไม่ทันเล่าเรื่องตัวเองเลยนะ ฉันแค่ต้องนอบน้อม ไม่รู้เหรอว่าความประทับใจแรกมันสำคัญน่ะ
อ๋อรู้สิเขาบอกนะว่าเธอทำตัวเองนะ
ฮะหมายความว่าไง
ส่วนฉัน
จ้ะ
ฉันดาวอังคารใช่
อันนี้ดาวพฤหัสรู้จักไปแล้ว
ก่อนอื่น ก็ละลายพฤติกรรมกันก่อน แต่จะเคลื่อนตัวไปไหนก็ให้ระวังตัวดีๆไว้ด้วย ฉันคิดแผนใหญ่เอาไว้แล้ว และจะไม่ให้พวกนายทำอะไรให้ตัวเองตายเด็ดขาด โอเค โอเค
โอเค
ตามบาย
ตามบาย ตัวใหญ่
ทำไมเพื่อนๆตัวใหญ่จัง
หรือว่านายตัวเล็กเองล่ะ
ดาวศุกร์เขาล้อชื่อเขาล้อขนาดตัวดาวพุธตั้งแต่
ไม่เอาหน้าฉันแค่บอกความจริง
นี่ก็ความจริงเหมือนกัน
ตอนนี้แล้วอะ
นายตัวใหญ่กว่าฉันแค่ 2.5 เท่าเองดาวศุกร์ นายก็ยังไม่ใช่ดาวเคราะห์ยักษ์อยู่ดี
เทีย
นี่นายฟังฉันอยู่ไหมเนี่ยอ้าวรู้แล้ว
โอ้โห โลกสนิทกับดาวอังคารตั้งแต่แรก
รู้แล้ว
รู้อะไร
เห็นอะไรเหรอ
เห็นว่านายกำลังปิ๊งเทอา
ฮะเอาจริงดิ
ฮะนี่เพื่อนคือแล้วนายจะมาสนทำไม
อยากรู้เหรอคิดไง เธอไกลจากวงโคจรนายมาก
โธ่อย่าไปฟังเขาดาวศุกร์ นายทำได้
ดาวศุกร์มันปิงเทียตั้งแต่แรก
ไงเทอา ไม่รู้ว่าตอนนั้นฟังไหมฉันชื่อว่าดาวศุกร์ฉัน
ไม่อยากจะเชื่อหมอนั่นเลยอะเขาทำให้ฉันดูไม่ดีในสายตาทุกดาวน่ะ
ใคร อ๋อโลก
อ้าว โปรโตเอิร์ธเหรอนั่นสิเขาแย่มากฉันไม่ชอบคนนั้นเลย
โปโต เอาสองชื่อมารวมกัน
เหมือนกันเลยเขาต้องเรียนรู้สักบ้าง
โลโต
อยากรู้ไหมดาวศุกร์ฉันว่าฉันจะไปสอนเขาสักหน่อย
โปโตเอิร์ธ
ใช่ <laughs> จะไม่ทำอะไรมากใช่ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอพวก
ใช่ ฉันมั่นใจมากว่าฉันเห็นดาวเคราะห์ลอยอยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อย
ดาวอังคาร
นั่นน่าจะเป็นดาวเคราะห์นอกระบบนะ
ดาวเคราะห์อะไรนะ
มากันดาวอังคารเราน่าจะต้องไปดูกันนะ
เดี๋ยว
<laughs> ถ้าฉันไม่ไปล่ะ
นี่
โอ้เทอาว่าไง
ขอโทษฉันซะโปรโต
<laughs> เรื่องอะไร
เรื่องอะไรเหรอ
เรื่องอะไรมีถามด้วยเลย
ก็เรื่องที่นายทำให้ฉันเป็นตัวตลกในระบบสุริยะยังไงเล่า
โอ้เรื่องนั้นเหรอโอเคฟังนะถึงเธอจะไม่อยากฟังมันแต่เหมือนว่าเธอจะทำตัวเองขายหน้ามากกว่านะ
ฉันเหรอโอ้จะบอกว่านั่นเป็นความผิดฉันงั้นเหรอ
แง่สิไม่งั้นเธอจะเล่าเรื่องตัวเองไปเรื่อยๆฉันไม่อยากจะอยู่ฟังมันจนจบแบบนั้นแน่ๆเพราะงั้นพอทีได้ไหม
ไม่จนกว่านายจะขอโทษฉัน
แล้วถ้าไม่ล่ะ
งั้นเราก็ไม่ต้องเป็นเพื่อนกัน
ก็ไม่ได้ขอนี่
ไม่ได้ขอด้วย
ตามใจ
ว้าว
ใช่ เหมือนคู่รักหมาแก่และแมวเฒ่า
ใช่แต่เดี๋ยวนะ
<laughs>
ไม่มีอะไร ยินดีที่รู้จักนะดาวศุกร์
ไง
แยกกัน
ไงอะไร
นายจะไม่แนะนำตัวกับดาวเคราะห์หินดวงใหม่เหรอ
ฉันขอผ่าน
ดาวพฤหัสคือ
ขอบใจ
ไม่เอาหน้าดาวพฤหัส
ฉันไม่อยากออกจากวงโคจรตัวเองโอเค ตั้งแต่ครั้งนั้น นายก็รู้เกิดอะไรขึ้น
ฉันรู้แต่พวกเขาคุมตัวเองให้อยู่ในวงโคจรได้ขอร้องเถอะหยุดโทษตัวเองสักที
ลองบอกกับ X ดู
X
ใครคือ X
เอาได้ยินตรงจังหวะ
คือ หมายถึง เอ็กซเรย์
เอ็กซ์เรย์
นั่นแหละ
เอ็กซ์เรย์
คือกำลังจะพูดว่า ลองบอกกับ X-ray
บอกกับเอ็กซ์เรย์
แปลกชะมัดอ่ะ
ใช่
ใช่แปลก
เป็นงั้นแหละ เราคือดาวพฤหัส
ไหนๆแล้ว ฉันอยากจะแนะนำพวกนายให้เพื่อนใหม่รู้จัก เหมือนพวกเขาจะกลัวพวกนายกัน
พวกเราเหรอ เราออกจะเป็นมิตรนะ
ก็น่าจะรู้นะ ตัวใหญ่กว่าพวกเขา 20 เท่า
ดาวอังคารคือเราคง
เราไปให้นาย
เย้โอเค เดี๋ยวนำทางให้
ดาวเสาร์
อย่าเสียมารยาทได้แล้วโอเค
ฉันเสียใจที่เขาไม่ขอโทษเธอนะ
ดาวศุกร์ก็ยังมาหาทีอา
ไม่เอาหน้าดาวศุกร์นายเสียใจที่เขาไม่สำนึกเหรอ อย่าให้ค่ากับอะไรแบบ
แล้ววงโคจรทีอาร์อยู่ไหนเนี่ย
ก็จริง ใช่
ช่างมันเถอะ ฉันไม่ได้คิดเรื่องโปรโตแล้ว แต่มีอย่างอื่นที่รบกวนฉันแทน
ไหนใครทำเธออึดอัด ใช่ดาวพุธไหมอ้าวคงต้องสั่งสอนมัน
ดาวศุกร์ช่วยฟังฉันแป๊บหนึ่งนะ
โทษที
จะสั่งสอนทุกคน
เขามีแผนใหญ่ไว้ แล้วก็ไม่อธิบายต่อ คิดว่ามันคืออะไรเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ เอาตรงๆเขาพิลึกมากเลย
ใช่แต่เขาก็ยังเป็นดวงอาทิตย์ แล้วคือฉันคิดงี้นะ ถ้าหากว่าเรา
ทั้งสองดาวไม่ไปด้วยเหรอ
ไปไหนเหรอ
ดาวเคราะห์แก๊สนะเพื่อนเราไปหาเขาแล้ว
อ้าวในที่สุด โอเค ไปกัน
พวกเธอไปก่อนเลย คือว่า
ทีอาร์เป็น
ฉันมีบางเรื่องต้องคิดก่อน
อ้าวถ้าเธออยากให้ฉัน
ดาวศุกร์ไปก่อนเลย ฝากทักทายแทนฉันด้วย
ได้ เดี๋ยวบอกให้
โอเค
ไป
โฆษณาครับผมนะเมื่อกี้ผมเลยต้องตัด
เธอหน้าเราเป็นเด็กใหม่ เราอยากจะรู้จักพวกนายนะ
สี่
ใช่ ทำไมพวกนายถึงตัวใหญ่กันน่ะ
นายอยากจะตอบไหมพวก
ฉันเหรอ โอ้วก็สั้นๆเลย
ดาวพฤหัส
ดาวเคราะห์แก๊สแบบเรา
ดาวพฤหัสฉลาดนะ
ไกลจากดวงอาทิตย์ที่น้ำแข็งเกาะกลุ่มง่าย แกนกลางของเราสร้างจากน้ำแข็งยักษ์ที่มีแรงมากพอจะดึงดูดไฮโดรเจนกับฮีเลียม
โอ้นั่นมันโคตรเท่ นายฉลาดจังดาวพฤหัส
แหม ฉัน
ไงพวก คุยอะไรกันอยู่เหรอ พี่ดาวเคราะห์แก๊สกำลังเล่า fact เจ๋งๆ
ที่ดาวเคราะห์แก๊ส
อยู่ ว้าว ฟังดูเท่มากเลย คือว่าฉันมีชื่อว่าดาวพุธนะ ยินดีที่ได้เจอจริง ๆ นะ ฉันแค่อยากมาคุย
และดาวศุกร์
ไงนายถึง แล้วเธอไม่มาเหรอ
เอ้านายหมายถึงเทอา
ใช่ เธอหลบหน้าอยู่เหรอ
ใช่
เธอได้บอกอะไรไหม
ขอคิดแป๊บนะ อย่างแรกก็นายทำให้เธอขายหน้า
เฮ้ย ฉันไม่ได้จะ
และนายก็ไม่คิดจะขอโทษเธอ และใช่นั่นคงเป็นเหตุผลที่เธอไม่มาด้วย
เออ ก็ได้
โอเค
ก็ได้อะไร
ฉัน
แต่เทอาเขาไม่ได้บอกไม่ใช่เหรอ
ของนาย ฉันจะไปหาแล้วขอโทษเธอ
เออสักที
ไปหาแล้ว
คือจะไม่ให้ฉันไปขอโทษนางเหรอ
ใช่มันหมายถึงไม่ฉันว่านายควรทำใช่แล้ว
พูดให้มันคำหน่อยดิ
โอเค ลูกพี่
โอเค ลูกพี่ด้วย
ก็คือว่าไปแล้วระวัง
รู้นะพับผ่าสิ
โอเค ไปแล้วระวังอะไรอะอะไรโฆษณาอ๋อจบ
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร
ต่อไป
ตัวเองในระบบสุริยะ
มากันเลยครับผมนะ
แล้วโปรโตดัน
ฉันชื่อเทอา ฉันอยากจะไม่ เขารู้อยู่แล้วว่าเธอคือใคร
และเขาเลือกไปขอโทษเธอ
มา
ไงดวงอาทิตย์ ฉันชื่อเทอา ฉันอยากจะไม่
ซ้อมคุยกับดวงอาทิตย์
เขารู้อยู่แล้วว่าเธอคือใคร โอเค <coughs> สวัสดีดวงอาทิตย์ สวัสดี คุณดวงอาทิตย์ ว้าว วันนี้คุณดูร้อนแรงจังนะ
โอ้ยเว้ย
เออ
ก็กดเปิด
เขาจะโอเคแบบนี้ไหมเนี่ย
อันนั้น
โอเค โอเค <coughs>
เฮ้ย
โอ้ยมาไงเนี่ย
โปรโต อะไรของเธอโอ้เฮ้อเฮ้อทำดีนี่ นายแกล้งฉัน ดีใจด้วย ตอนนี้นายช่วย
เดี๋ยวฟังก่อนฉันไม่ได้จะท
อ๋อเหรอ ฟังนะ สำหรับฉันนายมันก็แค่ดาวหลงตัวเอง เอาแต่ใจและเป็นจอมอวดฉลาด เพราะงั้นกลับไปวงโคจรตัวเองไปให้พ้นหน้าฉัน
ตอนนั้นน่ะ
ำทำเอาเจ็บเลย
รู้น่ะ แต่นายทำฉันก่อน
และฉันก็มาเพราะจะ <coughs> คือฉัน
อะไร
ขอโทษเธอนะ ขอโทษนั่น ฉันพูดแล้ว ไม่เคืองกันแล้วนะบ๊ายบาย
นี่ ไม่เอาน่ะ
ไรอีกอะ
คือว่านายกะมาแค่นี้แล้วไปเหรอ
ใช่
ฟังนะ ถ้านายอยากเริ่มใหม่อีก เริ่มจากเรามาคุยกันไหม
ฉันคิดว่าเธอกำลังติดธุระนะ
เฮ้ย
งั้นก็มาด้วยได้
ธุระ
ถ้านายอยากใช้เวลาในระบบสุริยะด้วยกัน เราต้องเริ่มจากเรื่องนี้ก่อน
แล้วทำไมเพลง <laughs> ดราม่าจังวะ
ได้
อ่ะโฆษณาสองต่อเลยครับเมื่อกี้
ได้ เอาสิ
ไป สนิทกันรู้สึกว่าเริ่มสนิทเยอะอยู่นะ
ฉันรู้ว่าพูดไปมันไม่เปลี่ยนอะไร แต่ฉันไม่มีทางจะตัวใหญ่แบบพวกนายได้เลย
ก็ถูกตามนั้น นายพูดตามที่นายเป็นอยู่เลย
โอ้ นั่นอะไรนะ เขาเหมือนพวกเราเลย
เฮ้ย
โอ้พวกเขาคือดวงจันทร์พวกเขากำลังก่อร่างและบางทีพวกเขาจะตัวใหญ่พอๆกับพวกนาย
ดวงจันทร์เหรอ แกนีมิดกับยูโรป้าเนี่ย อันนี้ไอดวงเนี้ยดวงนี้ยูโรป้าแน่แต่อันนี้น่าจะแกนีมิดหรือไอโอ
จริงเหรอ เรามีดวงจันทร์ได้ไหม
ไม่มีทางดูขนาดพวกเราด้วย
สักดวง
ที่ฉันรู้ว่าดวงจันทร์ฉันก่อตัวเพราะฉันดึงดูดวัตถุต่างๆเข้ามารวมกันมาจากแรงโน้มถ่วงของฉันและมันเกิดขึ้นมาสักพักแล้วเพราะงั้น
ไม่มีให้เราสินะ
ก็ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ดาวอังคาร
แสดงว่ามันแค่มีโอกาสสินะ
อ่า พวก
อยู่ในนั้น
นี่ทุกๆดาวนี่คือยูเรนัส
ยูเรนัส
<laughs> ดาวศุกร์
นั่นมันชื่อจริงๆใช่ไหมยูเรนัส
นี่ อย่า
<laughs> ดาวพุธก็ขำ
หัวเราะสิ
แกก็ขำด้วยนี่หว่า
พวกนายพอเลยนะ แล้วฟังยูเรนัสพูดด้วย
โอ้โหดาวค่ะ
แล้วยูเรนัสอยากพูดเรื่องนั้นเหรอ
อาแฮม ฉันแค่มาเพื่อทักทายและมาถามว่าเห็นเนปจูนไหม เขาเป็นเพื่อนฉันแล้วฉันหาเขาไม่เจอ
ไม่เห็นเขาเลย
โอเค โชคดีเพื่อน
ใครคือเนปจูน
ดาวศุกร์เขาไม่ทำสีหน้า
ขอถามนะ ทำไมเราถึงต้องไปหาดวงอาทิตย์ด้วย
จำที่เขาบอกว่ามีแผนการใหญ่ให้เราได้ไหม
ได้
ฉันอยากรู้ว่าคืออะไร
เธอคิดว่าเขาจะบอกเธอเหรอเธอหน้าอย่าเป็นเด็กน้อยเลย
นี่เราวกมาเถียงกันอีกแล้วสินะ
ฉันไม่นะฟังก่อนพื้นฐานของดาวเคราะห์คือเด็กน้อยแค่จะบอกว่าอย่าทำให้มันวุ่นวายกว่านี้
คือแบบฉันไม่เห็นด้วยแน่นอน
ทำไมล่ะ
เพราะมันต้องมีอะไรบางอย่างฉันรู้สึกได้มีบางอย่างในตัวเราที่พิเศษเป็นหน้าที่กับการเรียกร้องลึกๆฉันรู้สึกได้โปรโตฉันรู้นายก็รู้สึก
เดี๋ยวนะ นี่โลกได้ยินไอ้เรื่องพวกนี้ใช่ไหมเนี่ยโลกก็
โอเค
เห็นเรื่องนี้ด้วย
บอกฉันที ฉันมันบ้าบอขนาดไหนกัน
จาก1 ถึง 10จะอยู่ที่9แต้ม
ว้าว
ว่าเก้า
งั้นฉันเหลือ1แต้มที่ยังไม่สุดทางสินะ
ก็ได้ถ้างั้น 9.5
<laughs> แต่บ้า
โอเค 9.25
งั้นก็ได้
9.25 ตัว9.25
เนปจูนอยู่ไหมนี่ยูเรนัสเองนะ ฉันพลาดไปเยอะเลยนะเนปจูน
โอ้ นี่คือจุดเริ่มต้นที่เขาหายไป
โอ้ นายอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังนะ
ว้าว ไงเพื่อนไม่ได้เจอกันนานเลย
คิดว่าไงหลายวันเลยเหรอ
จริงๆก็ล้านปีมาแล้ว
ล้านปีเหรอ
โอ้จริงเหรอโอ้พิศวงจริง
บอกฉันหน่อยสิพวก
ก่อนอื่นนายเป็นไงบ้าง
ก็ดีฉันได้คุยกับดาวเสาร์มากขึ้นถึงเขาจะเล่นกับดาวพฤหัสบ่อยๆก็เถอะแต่ว่าก็ไปได้สวยเลยฟังนะนายมั่นใจใช่ไหมว่าโอเคอะ
หน้าเมื่อกี้
ยิ่งกว่าโอเคอีก
จริงกว่าโอเค
แถบไคเปอร์มันเป็นกองของเก่าเย็นเฉียบขนาดใหญ่ที่มีแต่ของน่ามองทั้งนั้นนี่ดูสิ่งที่ฉันเจอ
พลูโตเหรอ
เพื่อนนายเจอดาวเคราะห์หินนั่นน่ะได้เข้ามาจากแถบไคเปอร์เหรอ
แม่นแล้วแต่ว่าเขามาเป็นชุดนะเหมือนมีดาวเคราะห์อีกด้วยสองนี่
วิแครอน
ไง ชื่ออะไรกันน่ะ
ฉันพลูโต
และฉันแครอน
พวกดาวเคราะห์น่ากลัวจัง
ไม่ต้องห่วงฉันจะปกป้องนายถ้านายโดนแกล้งพลูโต
แล้วเขาแคล้ว
ขอบคุณนะ
คิดว่าเป็นดาวเคราะห์ทั้งคู่เลยไหม
เธอดูเหมือนดวงจันทร์มากกว่านะ
อ๋อตอนนั้น
ไม่ขึ้นเรื่อยๆเลยแฮะอวกาศเนี่ย
มนุษย์โลกยังไม่ตั้งกฎให้พลูโตเป็นดาวเคราะห์แคระนี่
แต่ว่าก่อนอื่นเราควรไปบอกดวงอาทิตย์นะเพราะว่ามีดาวเคราะห์หินที่อยู่หลังจุดนี้มาเร็ว
ไม่
เอามาโอเคเอาสรุปก็โอเค
โอเค
โอเค นายทำได้ที่ทำมาไม่สูญเปล่าพวกเขามีวงโคจรพวกเขาก็เข้ากันได้ดี อาจจะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
แค่อาจจะฉันอาจจะทำ
นี่ดวงอาทิตย์
เทีย
เทอาโปรโตเอิร์ธ
สองคู่
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกเธอนะ
ใช่ฉันรู้แต่ เราแค่จะมา
ไม่เอานะที่พวกเธออยู่มันเป็นที่ที่เหมาะสมกับพวกเธอที่สุดแล้ว ถ้าเกิดเข้ามาอยู่ใกล้ฉันหรือไกลมากกว่านั้นก็อยู่ไม่ได้หรอก
ฮะ
ไม่มี เป็นเรื่องที่ฉันเก็บไว้คุยทีหลัง อาจจะสัก 1หรือ 2,000ล้านปี
เดี๋ยวแล้วดวงอาทิตย์รู้ได้ไงว่า 2,000 ล้านปี
ดวงอาทิตย์ฟังเราหน่อย ฉันรู้ว่าบางเรื่องต้องเก็บเงียบไว้ แต่เราเพิ่งมารู้ตัว ฉันอยากรู้ว่าทำไมดาวเคราะห์หลายดวงอยู่ในวงโคจรตัวเอง
โหแล้วดวงอาทิตย์
โดยไม่รู้ว่าทำไมกันถึงให้อยู่
ก็ถ้าฉันบอกเธอฉันก็ไม่รู้ มันอาจจะสร้างปรากฏการณ์แปลกๆ ไม่ก็อะไรที่แย่กว่านั้น
หรือไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ช่วยเลิกเอาแต่ใจได้แล้ว
เออ
โปรโต นายไม่ต้องแบกรับอะไรไว้อีกแล้ว
โหตัวโคตรใหญ่เลยทุกคน
เราอยู่ข้างนาย
จักรวาลเป็นที่ที่เปล่าเปลี่ยว ฉันอยู่ที่นี่มาเป็นเวลากว่าล้านปี ไม่มีใครนอกจากฉันและจิตใจฉัน และก็มีพวกนายดาวเคราะห์ของฉันแต่
มีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมล่ะ
ดวงอาทิตย์
ฉันไม่อยากให้จักรวาลเป็นที่ที่เปล่าเปลี่ยวอีก ที่ฉันอยากให้ คือมีชีวิต
ไม่ค่อยเห็นดวงอาทิตย์แสดง
เหรอ
ใช่
อะไรแบบ
ดาวเคราะห์หินมีความเป็นไปได้สูงมาก ที่สามารถพัฒนาการเป็นอยู่ได้มากกว่าแก๊สซะอีก
ท่าทางแบบอ่อนแอ
ฉัน
แบบอ่อนโยนอ่อนแอขนาดเนี้ย
ไม่รู้ต้องทำยังไง จักรวาลมันน่ากลัวกับไม่แน่นอน
สรุปดวงอาทิตย์ก็มีความกลัวเหมือนกันนะ
แต่สำหรับฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันต้อง
ทำมันให้ได้
ไงเพื่อนเพื่อนว้าว ที่นี่มันร้อนมากๆเลยแฮะ
โอ้ยร้อน
ยูเรนัส เนปจูน
โหตูตา
นายมาทำอะไรที่ที่ไกลจากวงโคจรของตัวเองฮะ
ก็เราแค่จะมาแนะนำเพื่อนใหม่พลูโตกับแครอท
แค่เรา โอ้โห
โอเค แบบนี้มันน่ากลัวมากเลย
แบบตัวพลูโตแบบเล็กกว่าเส้นไอ้นี่อีกอะเนี่ย
มีดาวเคราะห์หินอีกเหรอ ที่ไหน ได้ไงนายต้องบอกฉันนะ
เดี๋ยวก่อน ดวงอาทิตย์ แล้วเรื่องนั้นล่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้เทอา ช่วยกลับไปอยู่ในที่ของตัวเองแล้วไปอยู่ที่นั่นไป โอเค บอกฉันมาให้หมดเลย
แปลก แล้วฉันว่าฉัน
แบบนี้เอง ฉันรู้สึกแบบนั้นตลอด
อะไร
สิ่งที่ฉันหา มันคือ ชีวิต
จบแล้วใช่ไหม
ถ้า
อย่าจบแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปตอนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วก็ถ้าอยู่ที่ผมดู เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อันที่ผมดูเนี่ย เราเหลือแค่6 ตอนนะผมนะ ก็คืออีก2 คลิปหลังจากนั้นก็ต้องรอ เพราะงั้นไปละ